สวัสดีครับ Papa Bear The Son ครับผมวันนี้ เราจะมาทำ ทำอะไรทำอะไร เราจะมาทำสปาเกตตี้ผัดกะเพรานะครับ ตามสูตรของบ้านหมีของเรานะครับเป็นอาหารประจำของเราแต่ว่าก็ไม่ได้ทำมาหลาย หลายเดือนแล้วนะครับเพราะว่าไปทำเมนูอื่นซะ หลายเมนูตอนนี้เรากลับมาเมนูพื้นฐานที่เราชอบกินกัน มีอะไรบ้างทำยังไงไปดูกันครับ โอเค โอเค เอ่อเราเริ่มจากการ ต้มเส้นก่อนเลยนะครับ เสียงอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับตอนนี้เนื่องจากว่าเมื่อกี้ ป๊าป๊าทำ ไมค์พัง เราใส่เกลือไปหน่อยนึงนะครับ รอน้ำเดือด โอเค น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับเราก็จะใส่น้ำมันลงไปนิดนึง ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงเพื่อไม่ให้เส้นติด กันนะครับ แล้วก็ ใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไปได้เลย
เส้นเราก็จะต้มตามสูตรเลยนะครับสิบเอ็ดนาที ระหว่างนี้ป๊าป๊าก็จะไปเตรียมพริกกับกระเทียมไว้ก่อนนะครับ
คนไปด้วยนะครับ ไม่ให้เส้นมันติดกัน เส้นนี้เราซื้อมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ มันเป็นเส้นเล็ก อืมเพิ่งเห็นเนี่ยว่ามันเป็นเส้นมันเป็นเป็นเส้นเล็ก อืม นี่เราก็พอแล้วนะครับ เพราะว่าเนี้ยเราก็เพิ่งเห็นว่ามันเป็นเส้นแบบเล็กนะครับ ที่ซื้อมาผิด ก็เลยใช้เวลาต้มแป๊บเดียวนะครับใกล้จะได้ละใช้ได้ละ ไปเอาออกกันนะครับ อ่าหลังจากที่ เราเอาขึ้นจากน้ำเสร็จแล้วนะครับ ล้าง ด้วยน้ำเย็นเรียบร้อยก็เดี๋ยวเรามาคลุกน้ำมันเก็บไว้ก่อนนะครับ จริงๆเส้นสปาเกตตี้ที่ใช้ปกติเนี่ยมันจะเป็นอีกเบอร์หนึ่งนะอันนี้มันตอนซื้อมาคงไม่ได้ดูมันจะมันผิดเบอร์มันเหมือนเส้นหมี่มากเลย อารมณ์เหมือนเส้นหมี่ซั่วเลยนะ เพราะฉะนั้นก็ไม่รู้ว่าออกมาแล้วจะเป็นยังไงมันก็จะ มัน feel มันก็จะไม่ได้เหมือนสปาเกตตี้ ผัดกะเพราแบบปกติที่ ป๊าป๊าทำ แต่ก็เราก็จะใช้เท่าที่มีนี่แหละครับ โอเค เราคลุกไว้เสร็จแล้วนะครับจะเก็บไว้ก่อน เราก็จะไปทำ พริกกระเทียมของเราต่อ พริกเนี่ยป๊าป๊าจะไปปั่นในเครื่องปั่นแบบแบบดึงแบบนี้นะครับ เมื่อกี้กระเทียมที่ตำเพราะว่าพอเราใช้เครื่องปั่นแล้วมันยังเป็น ชิ้นใหญ่ๆอยู่เป็นเม็ดๆอยู่นะ ก็เลย ใช้ตำเอามันจะละเอียดกว่าแต่พริกเนี่ยใช้แบบนี้ได้นะครับ เดี๋ยวถ้ามันไม่ละเอียดก็ต้องอาจจะต้องเอามาตำ โอ้ แค่กินก็แสบคอแล้ว โอเค หลังจากเราเตรียมพริกกระเทียมเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็คือหมูที่เราจะมาทำเป็น ป๊าป๊าใช้ สันคอสไลด์นะครับ แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นเล็กอีกทีหนึ่งนะครับ เราก็จะมาเริ่มทำกันเลยอ๋อแล้วก็ ป๊าป๊ายังมีกะเพราเก่านะครับที่ที่ทำทิ้งเอาไว้นะครับ อยู่มีกะเพราหมูสับแล้วก็ หมูยอนะครับเดี๋ยวจะเอามาใส่รวมกันไปด้วยเลยนะครับผัดไปเลยทีเดียวนะครับ โอเค มาเรามาเริ่มกันเลยครับ อันนี้ป๊าป๊าต้องเอาเสียงจากในคลิปออกนะครับ เนื่องจากว่า ในคลิปเนี่ยเปิดตัวดูดควันซึ่งเสียงมันดังมากนะครับก็เลยจะไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับ เราจะเริ่มผัดกันโดยการใส่น้ำมันเข้าไปนิดนึงก่อนนะครับแล้วก็ ใส่พริกกระเทียมลงไปผัดนะครับ ผัดพริกกระเทียมให้พอฉุนๆนะครับแล้วเราก็ใส่หมูที่เราเตรียมเอาไว้ลงไป นะครับ เติมน้ำลงไปนิดนึงนะครับ ก็ใช้น้ำที่ ใส่ลงไปใน เครื่อง ปั่นพริกของเรานั่นแหละนะครับ ล้างพริกใส่ลงไปเลยนะครับ ก็ผัดไปสักพักหนึ่งให้หมูมันสุกนะครับ เพราะมันเป็นหมูสไลด์นะบางนะมันก็เลยหมูก็จะสุกง่ายนิดนึงครับ มีน้ำด้วยนะครับ เดี๋ยวพอเริ่มใกล้จะพอเริ่มสุกแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเริ่มปรุงกัน ก่อนปรุงก็อย่าลืมเบาไฟไว้นิดนึงนะครับ อันนี้ป๊าป๊าจะปรุงแบบเข้มข้นนิดนึงนะครับ ก็จะใส่เยอะขึ้นเยอะนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้อง ไปเติมเส้นสปาเกตตี้ ลงไปอีกนะครับ รสชาติมันก็จะเจือจางลงไป เพราะฉะนั้นเราจะต้องปรุงเพิ่ม มากขึ้นกว่าเดิม จะใส่ผงปรุงรส ใส่ซอสหอยนางรมนะครับ แล้วก็ใส่เมื่อกี้ใส่ซีอิ๊วหวานนะครับ เพื่อให้มันมีสีสันนะครับ ใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึงครับ ผงซอสปรุงรส แล้วก็อันนี้น้ำตาลนะครับ ป๊าป๊าใช้น้ำตาลหญ้าหวานนะครับ ซึ่งอันเนี้ยค่อนข้างหวานน้อย นะครับ ก็เลยต้องใส่เยอะนิดนึง นี่ก็ใส่กะเพรา ที่เราทำเอาไว้ครั้งก่อนนะครับ เก็บเอาไว้ของเก่านะครับ ใส่เติมเข้าไป ก็ทำการคลุกเคล้านะครับ เสร็จแล้วก็ชิม รอบนี้หม่าม้าอยากได้หวานนิดนึงนะครับ ก็เลยก็เติมน้ำตาลเข้าไปอีกนิด ที่เห็นนะครับน้ำจากในจากหมูเนี่ยมันก็ออกมาอีกด้วยนะ แล้วก็มีน้ำจากที่เราเติมเข้าไปด้วยนะ แล้วก็ผัดให้มัน น้ำมันงวดลงมานิดนึงแล้วก็ใส่เส้นลงไปนะครับ เดี๋ยวพอผัดมันก็จะแห้งพอดีนะครับ เพราะเดี๋ยวเส้นเนี่ยมันก็จะดูดน้ำเข้าไปนะครับในเส้น รสชาติมันก็จะเข้าไปอยู่ในเส้นด้วยนะครับ จริงๆอันเนี้ยป๊าป๊าต้องใส่ใบกะเพราลงไปก่อนนะ แต่ป๊าป๊าลืมนะครับ ต้อง ก็เลย ใส่ตามลงไปทีหลังนะครับ จริงๆแล้วควรจะใส่ใบกะเพราลงไปก่อนใส่เส้นนะ แต่ก็เพราะว่าเราเป็นเส้นที่เราจะต้องเราเอาไปคลุกอยู่แล้วเนี่ย ก็เลย ใส่ลงไปพร้อมกันได้นะครับ แล้วก็คลุกให้มันเข้าเข้ากัน เส้นค่อนข้างจะเยอะนะครับ ทั้งห่อเลยแล้วก็ เลย คลุกยากนิดนึง แต่ถ้าไม่เยอะก็ไม่ใช่ เมนูของบ้านหมีนะ แต่ป๊าป๊าทำทีไรก็จะต้องทำเยอะๆขนาดนี้นะครับ อันนี้คือหลังจากเท่าที่ดูแล้วเนี่ยน้ำมันงวดไปเยอะไปหน่อยนะครับ น้ำเนี่ยแห้งแล้ว นี่ขนาดเมื่อกี้น้ำก็เยอะอยู่นะ แต่ว่า พอใส่ เส้นเข้าไปแล้วเนี่ยมัน ไม่พอครับ เดี๋ยวจะต้องปรุงเพิ่มครับ พอดูแล้วเนี่ยน้ำยังไม่ค่อย ทั่วเส้นนะครับ ก็เลยเดี๋ยวจะต้องปรุงเพิ่มอีกนิดนึง พยายามเขี่ย เขี่ยเขี่ยให้ น้ำกะเพรานะครับ ทั่วๆครับ นี้เบาไฟแล้วก็เติม เอ่อ ปรุงใหม่เพิ่มอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อให้เข้มข้นนะครับ เพราะว่ามัน ยังดูจางอยู่นะครับ ค่อนข้างจะคลุกยากนิดนึงนะเพราะว่ามันเยอะ เพราะรอบนี้มันเป็นเส้นเล็กเป็นแบบ Angel Hair ด้วยนะ มันก็เลย ยิ่ง ยากเข้าไปใหญ่ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ให้แม่หมีชิมแล้วแม่หมีบอกผ่านนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะเอามาใส่ถาด กันนี่ อืม นะครับ สปาเกตตี้ผัดกะเพราสไตล์บ้านหมีนะครับจะต้องทำเยอะๆขนาดนี้นะครับ
ก็ตอนนี้นะครับ ก็กะละมังเมื่อกี้หมดไปเรียบร้อย
อืม
แล้วนะครับเหลือจานนี้ รอเล่นนะครับผมอยู่ตรงนี้
นี่ตอนนี้เรา
นี่จะใส่กล่องนะครับผม
ตักแบ่งใส่กล่อง เก็บเอาไว้
นี่เก็บเอาไว้ และนี่ก็จะเป็นส่วนที่เราจะชิมกันนะครับผม
อืม
เผ็ดไหม เผ็ดไหม
ก็ต้องลองชิมดู
อ่าฮะชิมแล้วครับผม
เป็นไงเผ็ดไหม
นิดนิด อร่อย มันแบบ เหมือนกะเพราแล้วมันไม่เผ็ดมาก แล้วก็เป็นเส้นสปาเกตตี้
ก็มันก็เป็นผัดกะเพราไหม
<laughs> ก็ ผมว่าอร่อยครับผมไม่
มีรสชาติอะไรมั่งเผ็ด
เผ็ดเผ็ดแล้วก็
หวานเค็ม
หวานนิดๆเค็มๆนิดๆนิดเดียวครับผม ลงตัวครับผมก็อร่อยสำหรับนี้
ครบทุกรส
ครบทุกรสเลยครับผม ชิมหมูนะ
หมูนุ่มใช้หมูสไลด์
อืม
อืม หมูนุ่มครับผมเป็นหมูสไลด์นะ ถ้าเราทำให้หมูนุ่มก็ใช้หมูสไลด์แล้วก็ทำตามในคลิปเลยนะครับผม ถือว่าอร่อยครับผม เส้นสปาเกตตี้อันนี้นะครับเป็นเส้น Angel Hair นะครับผมเส้นมันจะบางแล้วก็เล็กๆนะครับ ที่เราซื้อมาเราซื้อผิดมานะครับเราจะไปซื้อเส้นสปาเกตตี้ใหญ่ๆแต่อันนี้เป็น Angel Hair ถือว่าอร่อยก็ถือว่าอร่อยอยู่ งั้นผมขอเรียกเมนูนี้ว่า
แองเจิลแฮร์ผัดกะเพรา
Angel Hair ผัดกะเพรานะครับผม ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะแล้วก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็อะไรนะ
แชร์ไงบอกให้แชร์คลิปด้วย
ก็ กดแชร์คลิปด้วยนะคะผมก็สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
ราตรีสวัสดิ์
ราตรีสวัสดิ์ ครับ บ๊ายบาย